สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋น ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดี FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว แล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเนาะที่กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดข่าวสารเกี่ยวกับลุงพลนี่แหละค่ะเนาะ ที่ได้ไปฟังมาหลายๆช่องพูดนะคะ ก็ไปฟังหลายช่องมาเหมือนกันเนาะ ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อท่านทั้งนั้นเนาะ กลัวว่าเดี๋ยวเราจะไปอันนี้เขาเนาะนะคะ ก็ดูทุกช่องแหละค่ะที่เป็นสายลุงพล ไปเจอช่องไหนก็จะดูช่องนั้นนะคะ ก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้นั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือถึงจะไม่ได้คอมเมนต์ไปนะคะ แต่ก็ให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์ให้ตลอดเนาะนะคะ วันนี้ก็เห็นพูดเรื่องเกี่ยวกับคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนาะ ที่เอาออกไปพูดเวลาลุงนะคะ ถามหาเวลาลุงว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะทุกคน ก็คือจากที่ความรู้สึกตัวเองว่ายังไงลุงก็คงต้องรอดแล้วใช่ไหมคะทุกคน ในความรู้สึกเรา เราฟังในสิ่งที่เขาพูดกันนะคะ ก็คือเวลาที่ลุงไปขึ้นศาลอะไรแบบเนี้ย คือฝ่ายทนายของลุง รวมถึงลุง รวมถึงยูทูบเบอร์สายลุงป้านี่แหละค่ะ แล้วก็ FC สายลุงป้าใช่ไหมคะ มีความมั่นใจอย่างสูงว่ายังไงคดีของลุง ลุงก็ต้องรอด ป้าก็ต้องรอดใช่ไหม เพราะเราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะ ในการติดตามข่าวของเรามาตั้งแต่ต้นกันเนาะ แต่ก็มีบางคนที่ไม่ชอบลุงนี่แหละค่ะ คือไม่ได้ดั่งใจ พอรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังดำเนินการอยู่เนี่ยนะคะ ต่อสู้กันอยู่เนี่ย ยังไงก็ต้องหลุด แต่ก็หวังอยากจะให้เขาติดคุกนะคะ อยากจะให้เขามีคดีความไปติดคุกติดตาราง ไปเจอคดีที่มันคดีใหญ่มากแหละนะคะ ก็คือติดคุกตลอดชีวิตว่างั้นเถอะนะคะ เผลอๆประหารชีวิตด้วยซ้ำนะคะ ถ้าแพ้คดีใช่ไหมคะ แต่พอรู้ว่าสู้มาสู้มาแล้วยังไงลุงก็ต้องรอดในความคิดของเขา ก็คงจะเหมือนพวกเราเนี่ยนะคะว่าความคิดพวกเราเนาะ ถึงศาลท่านจะยังไม่ได้ตัดสินนะคะ แต่ว่าความคิดของพวกเรายังไงก็คือเราคิดเรามั่นใจอย่างนั้นเนาะ ว่ายังไงลุงก็ต้องรอด เพราะเราเชียร์ลุงว่าเชียร์ป้าในการที่เราติดตามมาตลอดเวลา 3 ปีกว่าๆนี้แหละค่ะ เราก็เลยมั่นใจในสิ่งนั้นว่ายังไงลุงก็ต้องรอดนะคะ เขาก็คงมีความคิดว่าลุงต้องรอดแน่ๆ ทำยังไงลุงจะติดอะไรประมาณนี้นะคะ ในความคิดของเขาเนาะ ที่เราเข้าไปติดตามมาเนาะ พยายามจะเปลี่ยนเวลาลุงอีกแล้วนะคะ ทั้งๆที่ผู้สูญเสียเขาก็พูดอยู่แล้วนะคะว่า ลูกเขาน่ะ หาย9 โมง9 โมง 1 นาทีใช่ไหมคะ ทั้งๆที่มันความจริงนะมันอาจจะหายก่อนนั้นด้วยซ้ำไปจากที่เราดูข่าวมาเนาะ แล้วผู้เป็น ตาเองน่ะก็ยังบอกด้วยซ้ำที่ ช่วงเวลา7 โมงกว่าๆขึ้นไปหาหลานนะเพื่อจะชวนหลานไปสวนยาง ซึ่งเวลานั้นที่เขาถามหาน่ะ น้องเขาก็ยังอยู่กับพี่สาวเขาตาเขาก็ไปหา ไปเจอหลานเขาทั้งสองคนด้วยซ้ำก่อนที่จะไปขึ้นสวนยางแล้วจะเอาเวลาไหนมาให้ลุงไปหาว่าเวลาลุง7 โมง7 โมงกว่าๆยังอยู่ไหนทำไมไม่ไปดูข่าวนะคะว่า อย่างว่าแหละเนาะเขามาติดตามทีหลังเขาคงไม่ได้ดูข่าวช่วงต้น ที่เกิดเรื่องมั้งเขาถึงไม่รู้ว่าช่วงเวลา7 โมงกว่าๆน่ะ ตาเขาก็ไปหาหลานเขาซึ่งเวลานั้นน่ะลุงเขาก็ไปซ่อมเครื่องอะไรนะให้คนอีกคนหนึ่งที่ว่าเครื่องพังน่ะนะคะ มีการโทรศัพท์มาบอกลุงว่าเครื่องมันเสียนะให้ไปดูให้หน่อยแล้วช่วงนั้นลูกชายลุงก็เอาโทรศัพท์มาให้ลุงพูดโทรศัพท์นั่นแหละถึงได้รู้ว่า ลุงไปซ่อมเครื่องให้ใครอีกคนหนึ่งนะเวลาช่วง7 โมงอะ7 โมงกว่าๆซึ่งไอ้คนนั้นที่บอกว่าตัวเองอยู่ในสวนยางและเห็นลุง ซึ่งเวลาคาดเคลื่อนที่เมียออกบอกมาพูดแล้วเวลาอาจจะคาดเคลื่อนนั่นแหละค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาถามหานั่นแหละมั้งแต่ทำไมเขาไม่ไปดูว่าตาในคลิปตาน่ะเขาก็พูดออก YouTube ของช่องเขาอยู่แล้วว่า เขาไปหาหลานเขาก่อนที่จะขึ้นไปสวนยางด้วยซ้ำไปว่าไปชวนหลานตัวเองนี่แหละว่าให้ขึ้นไปด้วยกันไหมหลานก็บอกว่าไม่ไปจะดูการ์ตูนในช่อง YouTube ในแท็บเล็ตใช่ไหมคะ แท็บเล็ตหรือแท็บเล็ตที่เมืองไทยเรียกนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะเขาก็น่าจะไปดูตรงนั้นเนาะนะคะถ้าเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะจะเลื่อนเวลาจากลุงไอ้10 โมงกว่าๆที่โดนข้อหาน่ะพวกเราก็แย้งว่ามันไม่ใช่10 โมงกว่าๆเพราะว่า ลุงน่ะ ลงจากสวนยางคือ9:22ใช่ไหมคะ ซึ่งแม่ก็พูดไปว่าลูกหายประมาณ9 โมง 9 โมง 1 นาทีเนี่ยแหละค่ะความที่เราดูข่าวกับการตั้งข้อหาลุงเนี่ยมันสวนทางกันกับการที่เราดูข่าวและก็คนที่ออกมาให้ปากคำก็คือคนในครอบครัวทุกๆคนที่ออกมาพูดนั่นแหละค่ะเนาะ เราก็เลยไม่เชื่อไงคะว่าลุงน่ะจะเป็นคนทำป้าจะเป็นคนทำเรา ถึงต้องออกมาพูดมาย้ำเสมอว่าในสิ่งที่ใครที่คิดต่างจากเราเนี่ย เอาข้อมูลออกมาพูดซึ่งในข้อมูลที่เอามาพูดน่ะมันไม่ใช่ข้อมูลที่เราเห็นในข่าวเราก็เลยออกมาแย้งกันใช่ไหมคะ FC ลุงป้าเนาะ แล้วเขาจะมาถามหาทำไมเวลา7 โมง 7 โมงกว่าๆถามหาลุงเนี่ยว่าลุงอยู่ไหนทำอะไร ซึ่งตาเขาก็พูดในคลิปถ้าไม่เชื่อให้ไปย้อนดู ในคลิปของตาที่เขาทำยูทูบเบอร์ก็ได้ว่าเขาพูดอย่างนี้จริงๆว่าไปชวนหลานนะคะชวนหลานนะขึ้นไปที่ สวนยางแต่หลานไม่ไปน่ะเห็นไหมช่วง7 โมงกว่าๆนะคะ แล้วลุง เขาซ่อมเครื่องเสร็จเขาก็ขึ้นเขาก่อนตาที่จะขึ้นทีหลังด้วยซ้ำไปเพราะตาบอกว่าขึ้นเขาไปแล้วก็เห็นเขาทั้งสามคนนะอยู่บนสวนยาง ก่อนตาที่จะขึ้นไปถึงน่ะเพราะตาเขาก็ไปกับยายเขาใช่ไหมคะ หรือว่า อันนี้เขาไม่ได้บอกละเอียดเนาะแต่ว่าพอตาเขาบอกว่าขึ้นเขาไปถึงสวนยางก็เห็นทุกคนอยู่ด้วยกันเห็นไหมคะในคลิปตาน่ะก็น่าจะไปย้อนดูเนาะ ซึ่งเราเป็น FC ลุงป้าเนี่ยติดตามมาทุกขั้นตอนนั่นแหละค่ะ เลยรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะเขาจะมาถามหาทำไมมันก็มีหลายๆช่องของ YouTube ช่องของลุงป้าเนาะที่ออกไปโต้แย้งในส่วนนี้นะคะก็อยากให้เขานะกลับไปดูไปฟังนะคะ แล้วก็คนที่ อะไรนะอีกคนหนึ่งที่ชอบอาฆาตแค้นลุงนะใช่ไหม ก็ยังพูดออกมาว่าจะไม่ทำอะไรต่อใช่ไหมคะออกมาเหมือนกับสำนึกผิดหรืออะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ไปดูช่องคุณแซนดี้นะคะ เห็นคุณแซนดี้พูดเนาะนะคะน้องแซนดี้นะคะก็เห็นพูดถึงเรื่องนี้คนเรานะคะอย่าบอกเลยว่าสำนึกผิดตอนบอกครั้งแรกบอกจะไม่ด่าคนโน้นจะไม่ด่าคนนี้จะเลิกด่ามันอดไม่ได้ก็ต้องเนี่ยด่าอยู่ดีนะเมื่อคนมันมีนิสัยแบบนั้นน่ะ นิสัยของเขามันเป็นแบบนั้น เราตอนแรกเราเชื่อว่าเขาเป็นคนดี แต่ความที่ว่าเป็นคนดีของเขามันไม่ใช่ออกมาจากตัวตนของเขาไงคะมันจึงแสดงว่าเป็นคนดีได้ไม่นานไงคะ พอรู้ว่านิสัยตัวเองเป็นแบบนี้ เขาเรียกสันดานนะคะ พอมันเก็บอารมณ์หรือความรู้สึกไม่อยู่มันก็จะเปิดเผยตัวตนธาตุแท้ของสันดานเราเองนี่แหละค่ะเหมือน มายเลิฟเจเจ เนี่ยมีสันดานยังไงวันหนึ่งสันดานตัวตนของเราจริงๆมันก็ต้องออกมาให้คนอื่นเห็นมันไม่สามารถที่จะเก็บได้ไปตลอดชีวิตหรอกค่ะสันดานของคนนะคะ ในเมื่อ เรามีนิสัยใจคอมีสันดานแบบนี้แล้วอะนะคะ จะเก็บงำ เสแสร้งว่าเราเป็นคนดีเสแสร้งว่าเราเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมเสแสร้งว่าเราช่วยเหลือผู้อื่นมากมาย วันหนึ่งน่ะการที่เราเสแสร้งไปทุกๆวันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้ตลอดชีวิตหรอกค่ะวันหนึ่งการตัวตนของเราจริงๆน่ะมันจะออกมาให้เราเห็น มายเลิฟเจเจ ไม่เชื่อหรอกว่าคนคนนี้จะหยุดด่าลุงป้าได้นะคะเพราะมันเป็นคอนเทนต์ของเขาที่จะออกมานำเสนอเพื่อสร้างรายได้ของตัวเองนั่นแหละค่ะ เพราะเมื่อก่อนอยู่กับลุงป้าเห็นไหมคะ ไม่ต้องด่าแต่ว่ารายได้เยอะมากนะคะคือ FC ลุงป้าสนับสนุนตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปดูทุกไลฟ์ที่ไลฟ์สดนั่นแหละค่ะนะคะให้กำลังใจตลอดเชียร์ตลอดแต่พอวันที่ออกไปจากลุงป้า ยูทูบเบอร์จะไปทำอะไรล่ะคะ ถ้าไม่คุยเรื่องลุงกับป้า นอกจากว่าคนที่เขาไปแล้วเขาไปทำอย่างอื่น ไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ไปนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นคนคนนี้ไม่เคยไปทำอะไรสร้างสรรค์นะคะ มีแต่ไปฟ้องไปร้องเรียนลุงป้าอยู่ตลอดเวลา กลั่นแกล้งลุงป้าอยู่ตลอดเวลา บอกตัวเองเป็นคนดีของสังคม จะช่วยเหลือสังคม แต่การกระทำที่เราเห็นเห็นไหมคะ กลั่นแกล้งคนในสังคมมากกว่าที่จะช่วยผู้อื่นเขา ถ้าจะมาบอกว่าจะกลับตัวกลับใจไม่มีทางหรอกค่ะ เพราะสันดานของเรามันเป็นแบบนี้แล้วทำยังไงก็คือไม่มีทางหรอกค่ะที่จะ กลับมา ทำอะไรที่มันฝืนความรู้สึกหรือว่าฝืนสันดานของตัวเองว่างั้นเถอะค่ะ ต่อให้เราพูดว่าเราจะหมั่นทำความดี แต่พอเจอคำพูดสะกิดนิดนึง หรือว่าใครไปสะกิดต่อมที่ไม่ถูกจริตกับตัวเอง สันดานเดิมมันก็ออกมาเหมือนเดิมค่ะ เพราะมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เพราะนั่นมันคือสันดานของเรานะคะ อันนี้เราก็จะพูดประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็คือไปฟังมาประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่นั่งเทียนเขียนข้าวอยู่ทางดินแดนไกลหรือคนที่ ร้องเรียนบ่อยๆนี่แหละค่ะเนาะนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ถ้าหากคุณนะคะ เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษมีจริง เชื่อว่าเวรกรรมมีจริงนะคะ ก็หยุดการกระทำของเรานะอย่าด่าผู้อื่นเขานะคะ อย่าเอาข้อมูลบิดเบือนออกมาพูดนะคะ อย่าใส่ร้ายผู้อื่นทั้งๆที่เราไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ อย่าใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นให้ได้รับโทษในสิ่งที่เราหวัง เพราะนั่นมันคือกรรมในอนาคตข้างหน้าของเรา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ กรรมเวร บาปบุญคุณโทษมีจริงค่ะแต่ให้มองไม่เห็นว่าสิ่งที่เราพูด ไม่มีตัวตน แต่ผลกรรมจากการกระทำของเรานี่แหละค่ะ ในภพนี้ชาตินี้ค่ะ ไม่นานเกินรอนะคะ เมื่อวาสนาบารมีที่สะสมมามันหมดไป คุณจะได้เห็นกรรมนั้นในวันที่สิ่งเหล่านั้น เดินทางมาถึงนะคะ ในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ก็ฝาก FC ลุงป้านะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมนี่แหละค่ะเนาะ แล้วก็บริษัทที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะ มาดิพิษของคุณรัชนีรูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ แล้วก็ของยูทูบเบอร์ของ FC ลุงป้านี่แหละค่ะทุกคนที่ค้าขายทางออนไลน์เนาะ ก็ตามกำลังของเราเลยกันนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ